นิยายเรื่องเด็กดื้อของกัปตัน บทประพันธ์โดย ลาเฟลอ พากย์เสียงโดย พิรมรตี นิยายเรื่องนี้สงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช 2537 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำหรือดัดแปลง หรือว่านำส่วนหนึ่งส่วนใดของนิยาย ไปเผยแพร่ หรือกระทำการใดๆ ก่อนได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของผลงาน หากฝ่าฝืนจะดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุด และท่านผู้ฟังท่านใด ต้องการอ่านฉบับเต็มที่ไม่มีการตัดต่อเลิฟซีน สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยค่ะ มีทางรูปแบบ Ebook แล้วก็ไฟล์เสียงด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดต้องการเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้กับไลฟ์สามารถ donate ใต้คลิปนี้ หรือว่ากด Super Thanks ให้กับไลฟ์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไลฟ์อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนที่ 11 ผู้ไม่หวังดี เฮ้ย เครื่องช็อตไปแล้วเหรอเฮลกาอย่าทำหน้าตะลึงขนาดนั้นสิ ฉันรู้ว่าเธอตกใจ แต่ช่วยตอบฉันหน่อย ฮัลโหล โจรโบกมือหวิวๆผ่านใบหน้าเฮลกาไป รอยยิ้มของเขาดูเหมือนเด็กชายวัย8 ขวบ จอมเคอะเขินที่เพิ่งสารภาพกับพ่อแม่ว่ามีสาวที่ชอบแล้ว อ๋อ ก็ถ้าจะจีบเลลา ฉันก็เอาใจช่วยก็แล้วกัน นายก็ทำตัวดีสิ เลิกทำตัวเสียมารยาทกับฉันกับหยกแก้ว เข้าทางเพื่อนน่าจะไวที่สุด เฮลกาพูดโดยไม่มองหน้าอีกฝ่าย พร้อมกับรีบปิดกล่องเค้กที่โจรกำลังจะเอื้อมมือมาตักเพื่อกินอีกเป็นคำที่สาม เดี๋ยวสิ จะรีบปิดกล่องไปไหนเล่า ฉันยังกินไม่เสร็จเลยนะ คนตัวสูงกว่าขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ เฮลกาจึงถอนหายใจออกมา พลางรีบเก็บกล่องเค้กลงในถุงกระดาษ เหมือนครั้งแรกที่มาถึง มันหวานจนถึงขั้นตัดขาไม่ใช่หรือไง นายอยากเป็นผู้ป่วยเบาหวาน คนใหม่ของโรงพยาบาลไหมล่ะ กินแค่นั้นก็พอ ฉันเอามาแค่ให้ชิม พูดจบ เธอก็ลุกขึ้นยืน ปัดผงโกโก้ที่ติดอยู่กระโปรงอยู่ 2-3 ครั้ง พร้อมกับพยายามหาจุดวางสายตาอื่น ที่ไม่ใช่ดวงตาของเพื่อนหนุ่มตรงหน้า นี่เธอโกรธฉันเหรอเฮลกาฉันขอโทษนะฉันแค่แซวเล่นรสมันหวานไปหน่อยแค่นั้นแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นตัดขาหรือว่าทำน้ำตาลหกใส่หรอก คือว่าฉันคิดว่าเธอ สามารถพูดเล่นได้เลยก็เลยพูดไม่คิดนะหรอแต่ก็เอาเถอะฉันไม่อยากงี่เง่ากับเรื่องแค่นี้ขอบคุณที่อุตส่าห์สละเวลามาชิมเค้กก้อนแรกในชีวิตของฉันก็แล้วกัน ส่วน PS5 ฉันจะเอามาให้พรุ่งนี้นะเจอกันนะพวก สาวออสซี่โบกมือลาทีหนึ่งแล้วก็รีบหันหลังกลับพร้อมกับจำเอาออกไปโดยไม่เหลียวหลังอีกทิ้งโจรไว้ให้น่าอยู่ความมึนงงแล้วก็สับสนเพียงลำพัง รสชาติของเค้กยังคงติดอยู่ที่ริมฝีปากเหมือนกับคำพูดทั้งหมดของเฮลกาที่ดูจริงจังมากที่สุดนับตั้งแต่ที่เป็นเพื่อนกันมา ยายนั่นร้องไห้หรอ เขาพึมพำเมื่อตระหนักได้ว่าเสี้ยววินาทีก่อนที่หญิงสาวจะหมุนตัวเพื่อเดินออกไปนั้นบริเวณหางตากลมโต มีหยดน้ำตาไร้สี หลั่งรินออกมา แค่เรื่องเค้กนี่นะผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริง วันใหม่เดินทางมาถึงอย่างรวดเร็วเลราตื่นก่อนนาฬิกาปลุกไปเกือบครึ่งชั่วโมง เมื่อคืนเธอเพิ่งได้รับอีเมลจากอาจารย์เรื่องการตรวจวิทยานิพนธ์เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะรับใบทรานสคริปต์ในอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้ โดยวันนี้ต้องส่งตัว paper ส่วนพรุ่งนี้เป็นการนำเสนอในคลาสเรียนโดยจะมีโอกาสเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ความตื่นเต้นที่จะได้ส่งงานวิจัยจบทำให้เรรานอนไม่ค่อยหลับเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอรีบตื่นแม้ว่าจะยังไม่ถึงเวลาที่นาฬิกาปลุกดัง มือเรียวกดปิดการแจ้งเตือนของนาฬิกาปลุกแล้วก็ยกแขนขึ้นบิดขี้เกียจ วันนี้เธอมีเวลามากพอที่จะทำมื้อเช้าอร่อยๆให้ตัวเองทานก่อนไปเรียน ร่างเล็กจึงลงจากเตียงนอนหลังใหญ่เดินหายเข้าไปในครัวเพื่อหุงข้าวซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีที่ซื้อมาจากหมาเอเชียนในย่านนี้เมื่อปล่อยให้หม้อหุงข้าวทำหน้าที่ของมัน เลราก็วกกลับเข้ามาในห้องนอนเพื่อทำธุระส่วนตัวในยามเช้าหลังจากได้ยินเสียงดีของหม้อไฟฟ้า จึงเดินออกมาจากห้องนอนในชุดที่พร้อมสำหรับออกไปข้างนอกเสื้อเชิ้ตสีงาช้างและกางเกงเอวสูงสีน้ำตาลเข้มดูเป็นทางการเหมาะสำหรับการไปพบอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง หญิงสาวเริ่มต้นการทำมื้อเช้าด้วยการต้มน้ำสะอาดในหม้อให้เดือดแล้วตักข้าวที่หุงสุกหอม คนลงไป เธอปรุงง่ายด้วยเครื่องปรุงที่มีอย่างจำกัดบนชั้นวางของ ก่อนจะไปคุ้ยหาไข่ไก่ในตู้เย็นนำมาตอกลงไป เติมโปรตีนให้กับข้าวต้มแสนอร่อยในเช้าอันแสนสดใสนี้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยดี เลราก็ยกหม้อดังกล่าวลงมาวางบนถาดไม้ แล้วก็ใช้ทัพพีตักแบะออกมานั่งทานที่โต๊ะกินข้าวถ้วยหนึ่ง มือข้างหนึ่งก็จับช้อน ส่วนมืออีกข้างกดโทรศัพท์ยุกยิกเพื่ออัปเดตข่าวสารในยามเช้า แต่เราก็นึกถึงคนขับรถจำเป็นอย่างดามิทรีขึ้นมา หญิงสาวชั่งใจอยู่นานว่าควรโทรหาเขาดีหรือไม่ แต่แล้วในที่สุดมือก็ไวกว่าหัวใจและความคิด เธอกดปุ่มโทรออก เป็นผลให้มือที่ตักข้าวต้มอยู่ชะงักไปด้วย ฮัลโหลค่ะบีค่ะ วันนี้จะไปมหาลัยเหรอคะ พี่จะได้ไปรับ รับสายไวกว่าที่คิดแฮะ คนโทรคิดในใจเราก็ตอบ ค่ะ แต่ไม่ต้องรีบนะคะ อีกต้องเกือบชั่วโมง กว่าคลาสจะเริ่ม ขอโทษที่โทรมารบกวนแต่เช้า ไม่เลยค่ะ ไม่รบกวนพี่เลย พี่ดีใจเสียอีก ที่บีขาโทรมาบอกพี่ไงคะ พี่บอกแล้วว่าพี่จะดูแลบีขาดีที่สุด อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวพี่ไปรับนะคะ หนูเอามื้อเช้าอะไรไหม พี่จะได้แวะซื้อให้ก่อนเขาไป แล้วก็บีขาจะได้ทานบุรุษได้เลย เดรายิ้ม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า น้ำเสียงสดใสของดามิทรีทำให้เช้านี้ของเธอน่าอภิรมย์ขึ้นไม่น้อย ไม่เป็นไรค่ะ ฉันกำลังทานอยู่เลย ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ จะได้อีกครึ่งชั่วโมงนะคะบี ปลายสายทิ้งน้ำเสียงออดอ้อนเอาไว้ ให้คนฟังใจสั่นเล่น เลราคว่ำหน้าจอมือถือลงบนโต๊ะ ไล่ความรู้สึกขวยเขิน ไปให้พ้นจากตัวด้วยการจดจ่อกับข้าวต้มอันแสนอร่อยตรงหน้าแทน แต่ทำไมรอยยิ้มนี้มันหุบยากจังเลยนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะบี ทันทีที่รถปอร์เช่จอดเทียบเข้าที่ริมรั้ว ดามิทรีก็เปิดประตูออกมาในลุคสบายตาเหมือนเช่นทุกครั้ง มาค่ะ พี่พร้อมจะพาบีไปมหาลัยแล้ว หญิงสาวพยักหน้ารับ เธอสะพายกระเป๋าสีขาว ราคาแพงใบเดียว กับใช้เดินห้างไปเรียน เพราะว่ามันดูเข้ากับชุดที่สุดแล้ว ดูสุภาพ แล้วก็เป็นทางการที่สุดในวันนี้ คุณเรียกฉันแบบปกติไม่ได้หรือไงคะ เลราถามในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถ ดามิทรีซึ่งดูเหมือนจะรอคำถามนี้มานาน รีบงัด skill การอ้อนสุดฤทธิ์ออกมาใช้ทันที บีค่ะสำหรับพี่ก็คือสุดที่รักนะคะ คำนี้พี่เก็บไว้ใช้เรียกคนที่พี่ชอบอย่างเดียวเลยค่ะ ก็เป็นบีขานั่นแหละ เมื่อไหร่จะยอมเรียกพี่ล่ะคะ ใบหน้ารอเราดุจเทพปั้น เสแสร้งทำเป็นหงอยโรอย่างที่เรราดูออกเลยว่า นั่นไม่ใช่อารมณ์ที่แท้จริงของคนพูด ยังเร็วไป ที่ฉันจะเรียกคุณอย่างสนิทสนมแบบนั้นค่ะ คุณเป็นแค่พี่สาวเพื่อน เป็นพี่ชายเพื่อนที่แอบชอบบีขาต่างหากล่ะ ดามิทรีแก้คำให้เหมือนเด็กชายที่โดนขัดใจ ไม่สิแบบพี่น่ะไม่เรียกว่าแอบเรียกว่าชอบหนูแบบตะโกนเลยต่างหากล่ะ ตะโกนจนจะข้ามมือได้แล้วมั้งคะแบบนี้ ฉันนี่แพ้ลูกอ้อนคุณตลอดเลย เลรายกมือขึ้นนวดขมับ คุณชอบฉันจริงเหรอคะ ที่พี่ทำให้บีขาทุกวันนี้ยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอคะ ดามิทรีถามกลับพร้อมกับเลี้ยวรถเข้าไปยังลานจอดรถที่ใกล้กับตึกของคณะบริหารของเรรามากที่สุดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนตัวเล็กซึ่งกำลังนั่งมัดผมอยู่ในตอนนี้ เลราคิดว่าการปล่อยผมดูขัดกับความเป็นทางการของเสื้อผ้าและกระเป๋าไปหน่อยแต่เธอคิดได้ช้าเกินไป น่าจะรวบตั้งแต่ตอนอยู่ที่บ้านแล้วแต่ยังไม่ทันที่จะมัดเรียบร้อยดีมือหนากว่าก็ยื่นมาพร้อมกับมัดให้อย่างเบามือ นี่คุณ การมัดผมของดามิทรีนั้นเรียบร้อยมากไม่มีปลอยผมหลุดลุ่ยเลยสักเส้นน้ำหนักมือที่ใช้ก็ไม่มีการดึงรั้งเลยแม้แต่น้อยเมื่อมัดเสร็จเขาก็ขยับเข้ามาใกล้ พร้อมกับกระซิบเสียงเบา เสร็จแล้วค่ะคนสวยของพี่กัปตัน เมื่อรู้สึกว่าระยะห่างระหว่างกันเริ่มน้อยลงจนแทบจะอันตรายเลราจึงรีบขยับตัวถอยหนี เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คทรงผมของตัวเอง ขอบคุณนะคะคุณมัดผมให้สาวบ่อยแน่เลยถึงได้มัดดีขนาดนี้น่ะ ดามิทรีส่ายหัวยิ้มยิ้ม สาวๆที่หนูว่าน่ะมีแค่3คนค่ะ2คนแรกคือเพิร์ลกับเพนน้องสาวอันเป็นที่รักของพี่เอง และคนที่3ไม่สิคนสุดท้ายก็คือเรราค่ะ ทันทีที่จบประโยคเรราก็รู้สึกเหมือนกับเลือดสูบฉีดไปทั่วร่างเธอรีบเปิดประตูแล้วก้าวลงจากรถเพื่อไม่ให้ตัวเองเขินจนตัวระเบิดในรถของไซบีเรียนเจ้าเล่ห์ไปสิก่อน เรียนเสร็จแล้วก็โทรบอกพี่นะคะพี่จะรีบมารับปีขาเลย ดามิทรีทิ้งท้ายไว้เหมือนเช่นทุกครั้ง เลราไม่ได้โบกมือกลับไปแต่รีบเดินหนีออกไปเพื่อซ่อนแก้มนวลที่มันแดงแจ๋ จนทะลุบลัชออนมาด้วยความเขินอายแทน ตลอดทั้งคาบเรียนการส่ง paper หัวใจของเรราฟุ้งซ่านเธอแทบไม่มีสมาธิอยู่กับสิ่งที่อาจารย์พูดเลยแม้แต่น้อย กลับกันเธอนึกถึงสัมผัสของชายหนุ่มสารถีชั่วคราวคนนั้นช่วยมัดผมให้เธอเมื่อเช้ารวมถึงประโยคที่เต็มไปด้วยความจริงใจนั้นอีกไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เธอเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วทำไม ฉันต้องเป็นคนสุดท้ายคุณด้วยล่ะเดี๋ยวคุณก็ต้องไปเจอคนที่สวยกว่าดีกว่าฉันไม่ใช่หรือไง เธอพลูลมหายใจออกมา แล้วก็ทิ้งตัวลงนอนทับลงบนกระเป๋าของตัวเองขณะนั่งอยู่ในโรงอาหารนาชาติตอนนั้นเฮลกาไปซื้อมื้อเที่ยงส่วนหยกแก้วรับอาสาไปซื้อแซนด์วิชที่เฟรชมาโดยรับออเดอร์ของเลราที่ฝากซื้อไปด้วย มาแล้วมาแล้วแซนด์วิชไส้เบคอนลมควันของโปรดของเลรา หยกแก้วยิ้มอย่างสดใส พร้อมกับส่งถุงที่ได้จากร้านสะดวกซื้อให้กับเลรา วันนี้รอนอยู่ในเสื้อเชิ้ตสีครีมแขนกุดและกางเกงสีดำสนิทดูเป็นทางการไม่ต่างกับเลราต่างแค่ตรงเส้นผมสลวยปล่อยสยายเต็มแผ่นหลัง ขอบคุณนะโยกขอโทษที่รบกวน เอาจริงๆเราก็ไปซื้อเองก็ได้ไม่เห็นต้องอาสาไปซื้อเองคนเดียวเลยนี่ เลราเงยหน้าขึ้นจากกระเป๋า ชั่ววินาทีนั้นมีกระดาษแผ่นเล็กหล่นออกมาจากกระเป๋าใบที่เธอฟุบทับเมื่อครู่ตกลงไปคว่ำหน้าอยู่ไม่ไกลจากเก้าอี้ของหยกแก้ว เดี๋ยวเราเก็บให้ หยกแก้วพูดพร้อมกับเอื้อมมือลงไปหยิบเมื่อพลิกดูก็พบว่าเป็นที่คั่นที่ได้จากตู้สติกเกอร์ซึ่งเป็นภาพของดามิทรีคู่กับเลรา ยิ่งในช่องสุดท้ายที่เป็นการจูบแก้มนั้นยิ่งทำให้หยกแก้วตกใจที่ได้มาเห็น ไม่คิดว่าเพื่อนของเธอนั้นจะดูสนิทสนมกับเขาได้ขนาดนี้ นี่ไปถ่ายด้วยกันตอนไหนหรอน่ารักจัง เพื่อนสนิทยิ้มแย้มทำให้เรรารู้สึกโล่งใจ กับการแสดงออกของหยกแก้ว มือบางเอื้อมไปหยิบมาคืนแล้วก็รีบเก็บลงกระเป๋าอย่างรวดเร็ว ถ่ายเล่นๆน่ะไม่มีอะไรหรอกเราไปเดินเล่นที่ห้างเมื่อวันก่อนนี่เองขอโทษนะที่ไม่ได้ชวน เลราหาจุดวางสายตาไม่ถูกจึงเปิดถุงจากร้านสะดวกซื้อแล้วก็หยิบเอาแซนด์วิชมาแกะห่อออก เราเข้าใจ ใครๆก็อยากใช้เวลาร่วมคนที่ชอบแบบ2 ต่อ 2ใช่ไหมล่ะ หยกแก้วดวงตาเป็นประกายขณะที่เอ่ยแซว เลรา ชอบพี่กัปตันหรอ เลราอึ้งไปกับประโยคนั้นดวงตากลมกระพริบเบาๆอย่างมีพิรุธแต่แล้วก็รีบตอบไปอย่างหนักแน่น บ้าเราจะไปชอบพี่กัปตันได้ไง ไม่ได้ชอบไม่มีทางชอบเด็ดขาดเรากับพี่กัปตันเป็นได้แค่พี่น้องเท่านั้นแหละหยกอย่าใส่ใจเลย คนฟังพยักหน้าขึ้นลงช้าๆเหมือนกำลังชั่งใจว่าควรเชื่อดีหรือไม่ ส่วนเรราหลีกหนีการถูกจับผิดทางสายตาด้วยการยัดแซนด์วิชเข้าปากคำโต แต่แล้วคำต่อมาของหยกแก้วทำให้มือเที่ยงที่อยู่ในคอเธอแทบสำลักออกมา งั้นเราขอชอบพี่กัปตันได้ไหมล่ะ <coughs> เลราสำลักจนหยกแก้วต้องรีบเปิดขวดน้ำดื่มยื่นให้ไม่รู้ว่าทำไมต้องรู้สึกแย่กับสิ่งที่เพื่อนสนิทพูดออกมาด้วย อาการแบบนี้นี่มัน หือหรอหรือว่าห่วง ไม่สิไม่ใช่ทั้งคู่นั่นแหละ เธอไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาสักหน่อยเลยล่ะ เรารอเล่นน่ะนี่แค่รอเล่นถึงกับสำลักขนาดนี้เลยหรอ หยกแก้วพูดกลัวเสียงหัวเราะพร้อมกับยื่นทิชชู่ส่งให้เรรา เราไม่ชอบพี่กัปตันหรอกนะสเปคเราเป็นหนุ่มไทยจ๋าไม่ใช่แนวลูกครึ่งแบบนี้หรอก ที่เคยชมว่าหน้าตาดีน่ะก็ชมในเชิงศิลปะเท่านั้นแหละ หยกจะชอบก็ได้เราไม่ได้ว่าอะไร เลรารีบแก้ตัวแต่ดูเหมือนว่ายิ่งพูดก็ยิ่งมีพิรุธมากกว่าเดิม เราไม่ได้ชอบพี่กัปตันจริงๆนะ โอเค ไม่ได้ชอบก็ไม่ได้ชอบเราเชื่อก็แล้วกัน หยกแก้วยิ้มพลางเปิดห่อแซนด์วิชของตัวเองทานบ้างแต่ยังไม่ทันจะกลืนคำแรกลงคอดีเฮลกา ก็วิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาโดยที่ในมือไม่ได้มีถาดมื้อเที่ยงอยู่อย่างที่ควรจะเป็น มีอะไรหรือเปล่าเฮลกา วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว เลราเป็นคนแรกที่ทักก่อนส่วนหยกแก้วหลังจากที่กลืนคำแรกของมื้ออาหารเรียบร้อยแล้วก็ถามขึ้นบ้าง หรือว่าอาจารย์ตรวจวิทยานิพนธ์แล้วมี feedback แก้ ไม่ใช่ แย่แล้วหยกเลรา แย่แน่ๆสีหน้าของเฮลกาไม่สู้ดีเลยแม้แต่น้อยทำให้อีกสองคนเริ่มมีม่ายหมอกแห่งความกังวลเกิดขึ้นในใจบ้าง เกิดอะไรขึ้นเฮลกา เรื่องวิทยานิพนธ์ของพวกเธอสองคนน่ะถูกใครก็ไม่รู้กรีดจนเสียหายหมดเลยต้องไปเข้าได้มาใหม่แล้วล่ะ ถูกกรีดงั้นหรอ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย